สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้แมวเหมียวย่างเข้าป่าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศป่าหน้าฮ้อนตอนนี้เนาะ อาจสิเป็นเดือนกันยาก็สิอาจสิเป็นเดือนที่แบบอาจจะบางประเทศอาจสิส่งท้ายของฤดูร้อนนะจ๊ะพี่น้อง อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วจ้ะ ก็เข้ามาส่องเบิ่งเห็ดนิดนึงจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ มื้อนี้มีแนวเว้าสู่ฟังค่ะทุกคน เฮ็ดงานไปเนาะ มันสิมีประเทศโรมาเนียเนาะค่ะพี่น้อง ประเทศโซนยุโรปที่มาเฮ็ดงานนำกัน ที่เขาเจ้าสามารถมาเฮ็ดงานอยู่ในโซนยุโรปนำกันได้เนาะ เขาเจ้าแบบมาเฮ็ดงานแบบชั่วคราว ประมาณแบบว่าเฮ็ดใบกระดาษนะ มาเฮ็ดอยู่สัญญา 100 วันจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้มันก็สิมีมากลุ่มหนึ่ง แบบว่าบ้านพักอยู่นำกันโน่นนั่นนี่เนาะ แชร์กันออกค่าใช้จ่ายเนาะทุกคน แล้วบัดนี้ก็สิมีกลุ่มหนึ่งเพิ่งออกไปครบสัญญา 90 มื้อ 100 มื้อค่ะพี่น้อง เพิ่งออกไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์นี่ล่ะ พอออกไปแล้ว แมวเหมียวก็เพิ่งมาฮู้เด้อทุกคนว่า โรเมนที่มาเฮ็ดงานนำกันน่ะ ลักเงินกันค่ะพี่น้อง มาอยู่นำกันก็ลักเงินกัน บัดนี้สองผัวเมียนั่นบ่ค่อยปากค่อยเว้าดอก แต่ก็เฮ็ดงานดีอยู่ แต่อีกพ่อใหญ่อันหนึ่งเฒ่าๆ บัดนี้ฟังจากเพื่อนร่วมงานบอกว่าเฒ่าพ่อใหญ่เฒ่าๆนั่นลักเงินเขาพะนะ ทีแรกเขาถาม แนวพักนำกันเนาะ เขาถามว่าได้ลักบ่จั่งซี้ ลาวก็ว่าบ่ได้ลักเนาะ บ่ได้เอาไปจั่งซี้นะ บัดนี้สองผัวเมียนี่เขาก็มีหลักฐานเนาะ ว่าบ่ฮู้ว่าหลักฐานจั่งใดล่ะ เขาฮู้ว่าบ่มีผู้ใดมารื้อค้นของเขาเนาะ เพราะว่าพักกันอยู่นำกันแค่นี้เนาะ บัดนี้เขาเลยกลับมาแจ้งเจ้านายว่าพ่อใหญ่อันนี้ลักเงิน บัดนี้พ่อใหญ่อันนี้ก็เลยถูกไล่ออกจ้อยพี่น้อง ป๊าดเนาะ มาเฮ็ดงานนำกันเนาะ เบิ่งบรรยากาศ บ่มีเห็ดแห้ง แห้งคักแห้งแน่ มาเฮ็ดงานนำกันประเทศเดียวกัน แทนที่สิแบบสามัคคีกัน ค่าห้องค่าเหิงก็แชร์กันออก อยู่ร่วมกันค่ะทุกคน ลักหลายบ่กะลัก 400 ยูโร ถ้าเฮ็ดงานเป็นมื้อกะ 3-4 มื้อพู้นเด้ 3 มื้อ 4 มื้อพู้นเด้ พวกนี้เขาเฮ็ดงานชั่วโมงละ 14 ยูโร บ่รวมภาษี ยังบ่ทันหักภาษีเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ของแมวเหมียวนี่เฮ็ด 13 ยูโรเนาะ หักภาษีแล้วเด้ทุกคน ของแมวเหมียว ของเขาเจ้าบ่ทันได้หักภาษีเด้ 14 ยูโร ทำงานชั่วคราว แต่ว่าพนักงานของแมวเหมียวนี่เป็นพนักงานประจำเนาะ ของเขาเจ้านี่คือว่ายามหน้าร้อนเขาเจ้ากะมาหารับจ็อบนำประเทศใกล้เคียงยุโรปนำกัน แล้วกะฮอดเวลาเบิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวเขาก็กลับประเทศเขาค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เขาก็สิไปเฮ็ดประเทศนี่ประเทศนี่บะ ที่คนที่ออกไปก่อนหน้านั้น แมวเหมียวถามว่าออกจากนี่แล้ว ครบแท็กแล้ว ครบสัญญาแล้ว เจ้าสิไปต่อไส เพิ่นก็เลยบอกว่าไปต่อไปอีกประเทศหนึ่งจ้ะพี่น้องคะ ซามหนาวเพิ่นว่า หลังจากนั้นลาวก็สิกลับประเทศเพิ่นว่าซั่น นี่แหละจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานร่วมกับชาวต่างชาติ เฮาบ่ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเขาดอก ว่าเขาคิดหยัง เวลาวางสิ่งของก็ระวังเอาจ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศ เห็ดบ่ทันได้เกิดแห้ง ไปพี่น้อง มื้อนี้มีแนวมาเว้าสู่ฟังส่ำนี้ล่ะ ระวังกันเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ต่างชาติ ประเทศยุโรปก็จริง เห็นเป็นฝรั่งก็ใช่ว่าฝรั่งสินิสัยดีทุกคนเนาะจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า